อ้าว
อืม
สบายดีพี่น้อง เฮ้ยหน้าเสียวแม่มินี่มันคือหลายคนเฮ้ย
อืม
สวัสดีเด้อเอฟซีทุกคนทุกท่าน
หนึ่งหน้ามีก้อนจักรพันธ์บ่
ฮะ
หนึ่งหน้ามีก้อนจักรพันธ์บ่
<laughs> พี่น้องไอ้นักร้องดังนะไปลงทงนะอีอะไรมื้อนี้นะร้านทรายมาเองนั่นแหละ ลูกยายจอยเด้อพี่น้องลูกกัน ลูกชายเอื้อยแม่เบาดาว
บ่ได้ลูกชายแต่ลูกนางนี่แหละ
<laughs> ตั้งลูกนางเลยบ่สองชายหัว
โอ้ยนาง เลี้ยงมาแต่แบบบ่
อันถุงยาปลาลุงดูลูก
อ่ะตัวนี้ปลาลูก
ทู อันเดนะโอ้เยี่ยม
อ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้ปลาลุงเบิ่งเยี่ยม
เห็นได้ได
ให้ได้ไหม
เห็นไหมด้วย
ให้เยี่ยมให้ลูก
เห็นได้ขยะขนมนะ
เออให้เยี่ยมให้ปลาลุงเบิ่ง
เอ๊
เออเยี่ยมเยอะ
หอบสัมภาระมาแกะถาเด้อ
กันกัน
กูได้พักกระเหน่เด้อเฮ้ย
เอากรุ๊ปลงไปหามันน่ะเด้ออีน่ะเด้อ
นี่ ใส่
ได้มากรุ๊ป
กูได้กูได้พักกระเหน่มัดอันหาพันกีบนะเฮ้ย
ออกอะไร
พี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นหยังละพักกระเหน่คือกันอยู่บ่
ได้มัน
ปูสามสิบแซ่บนี่เด้พักแว่นที่เฮาเก็บมาแต่หน้าเจต่วนว่านนี่ หอบลงมาอีก
ไปหอบจังคารพักกันแน่พักอนามัย
อ่าเฮ้ยเห็ดหูหนูเฮ้ย
สิไปเก็บผักกระแยงอยู่ใช่ปะนี่
บ้า นี่นะนี่พักกระแยง
บ่แม่บ่ไก่อันนั้นมันเห็นอยู่หน้าหลุม
ปลูกหน่อไม้กัน บักลายๆเลยไปพี่น้องลง หาเขาก่อนเขาได้จักหมัดในโลกาเนี่ย
จะไปเก็บไปสิ
อืมไม่ลูกกูลงโลกาบ่
น้องงาเม
ว้าย
เศร้าโลด
บ่ห้ามก็ขึ้นอู่แล้วบัดนี้
นักชอบ
ใช้จ่องมีเบยอย่าไปกลางทง
เม
หายนั่งนะนะ
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
อย่าปากฮะละนอน
เดี๋ยวเราอย่างไปเออ
ขออภัยด้วยพี่น้องแก่งกล้องแห้งโพด อีซ่าย เจต่วนมาแต่เช้าพี่น้องเฮ้ย ดำ เจต่วนมีข่าวดีเลย เจต่วนมีข่าวดีได้อู้ อีดำ น้องไม้คือออกลายให้นะ ป้า พี่น้องเบิ่งแน่ ฮึ ผู้สองอันเลี่ยนกันพี่พี่พี่ขางพี่พี่น้อง กอเดียวเป็นอ๋อ ทิ้ง นี่กำลังแตกกำลังแตก นี่นี่นี่ พุ่นนอนหนึ่งอยู่ไหนพุ่น พี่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  อุ้ยพี่น้องเลย เดือสินับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ที่เห็นสิบสามกำลังพ่นอะไรพี่น้องกับเศร้าอะไรนี่เดนอหนึ่งสิบสี่ นี่ นี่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  มาหอดใส่ดอก เก็บกุ๊บเก็บเกือบอยู่นี่แหละ โอ้ยแอลก็เจ็บ ดูน้ำสตากะว่าสัน ลกกายาก ลูกสาวข่อยลงมาแต่เช้าพุ่นเด้อมาซอยป้า แม่ก็เพื่อซับหน่อไม้เพื่อลงคลิป เพื่อเขาเอาล้างหน้า ไปสั่นแหละพี่น้องเฮ็ดได้ก็บ่งามดอกซาดนี่นะเบิดเท่านี้แหละ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้อง เบิดเท่านี้แหละแห่งกระเถาไปเถาไปแต่ละปีพี่น้องเอ้ย อืม สามสิบหกแล้วค่ะ เอฟ ซี ถามอายุเท่าใด ฝันว่าซั่น ฝันว่าเฮาอีหยัง ลืมแล้วเก็บทองคำซะบ่ลืมแล้วพี่น้องอยู่ในคอมเมนต์ เฮาอายุสามสิบหกเด้อ อ้าวเห็ดลวดล่มละบาดนี้ อันแรก ได้ยักมัดเลยเฮ้ย อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกั้งจ้องก่อนกล้องเปียกแล้วนี่คือเก่งแท้วะ อีหล่าได้จักมัดแล้วลูก
สวัสดีพี่น้อง
เจ๊ต่วนหอบกระดูกมาแต่เด็กๆพี่น้องเอ้ย <laughs> มึงกินข้าวแล้วมึงมานะต่วน มึงมากินอยู่พี่ อืม ดูดน้ำใส่ตะกร้าพี่น้องกล้าลุกหญ้าก็สันปวด ปวดกระท่องลงไปเอาจากแต่เด็กๆโผ โอ้ พี่น้องหน้าตรงนั้นมีนักร้องดังด้วยผู้ ก๊อตจักรพันธ์
ว่านี่กับจิมมี่
ว่าพระจิมมี่วะ ว่าเนี่ยบ่ซื่นนี่
มากล้าคุณน่ะชอบร้อยนะฮะนี่เจ๊
ฮะ
มากล้าคุณรุ่น
มึงหน้ามัดน่ะ ได้ร้อยบ่นี่น่ะ ตกลงสีดำตัวเดียวเดียวนี่น่ะ
ไทยเงียบเลย
สีดำมือแรงซะบ่ ใส่เบิ้งหน้าเจดำพี่น้อง ยังจะหายวะ หนึ่งสอง สาม สี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่ ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดพี่น้องตาตีผู้แล้วเจ้าเอ๋ย
แล้วตรวจยังเท่าไร
เจต่วนสิบสาม เจดำสิบแปด เจิงบอ
ผักผักเลย
เจ้า
ร้อยหนึ่งเลยได้
ทีมงานแม่บักดำบ่มาลกบ่มาดำเส้นไว้บ่เนาะ เจ๊ดำขายข้าวเขียว เปียกก้นน่ะละมึงนั่งน่ะละ
เออเสียงโคตร
เสียประหยัดแล้ว
มาแล้วดากเน่า โพดโพมัดกะอีตวนตวนเห็ดมัดใหญ่แล้วมันดำยาก
แต่มาก้าน้อยมันบ่เป็นเลยมันอะไรง่าย ก้าง่าย
โอ้ เดือน เดือนกว่าแล้วบ่นี่ มามื้อนั้นน้อยๆเนาะ
เดือนหนึ่งมื้อสอง
มามื้อนี้ว่าบักใหญ่นะ
สบายดีพี่น้อง วันที่เท่าไหร่วันที่เก้า
สาวแปด
น่าจะได้เดือนก็มื้อหนึ่ง
อันนี้เดือนหนึ่งมื้อ
ตกที่สจิ
วันที่สิบเจ็ด
โอ้ เดือนหนึ่งมื้อบักใหญ่เนาะตวน
มันงามเลย
อืมมันงาม
อุ้ยกับให้แล้วก็พัง ร้อยนะฮอดผู้อีกแหละ
บ่บ่ตวนมึงคิดจังได้ไก่ดำมันสิเหลือน่ะเลือกเลือบ่หลาย
คืออย่างนี้ได้สองร้อยมันก็ยังพ่อไปเลย
ใส่
มัดกะกูนะ
จะขีดยังได้กะสิบ่เหลือ
ฮะ
มัดกะกูนะสองร้อยมันก็อยากพ่อไปเลย
นั่นน่ะหากะลกไปเบิ่งบักใหญ่น่ะ
มึงเบิ่งมัดกะกูนะ
ดำพะดำสิที่
น้ำสี่กับมัดกะไง
ตื้อพี่น้องเอ้ยเจ๊ดำสิจูบน้ำดำไป ให้มันวิดมันแล้วว่าซะ
ตกก็คือนี่เนี่ยตกพอกระเทิน
เมื่อเอิญเขาว่าบอยก็สิจ้างคนงานว่าซั่น คือสิเอาแล้วมื้อเดียวมื้อนี้สิเพิ่นโลกกาอีก
ตอนแรกเขาก็ลงมาจูบ
อืม เมื่อเอิญคือสิแล้วมื้อเดียวเขาเขาตั้งอย่างงามเนาะเฮ้ย
เขาเขางามไว้
เขียวอลีรอเบิ่งพี่น้องฮะ ใครได้ลงมือเนาะคืองามแท้วะ
คือจริงเหรอ
งามอลีดาเขียวแบบ น้ำก้นเลยผู้พูนผู้ อันเขาเจดำพี่น้องยังเรื่องอึสึอยู่เนาะจักดำได้จักมือละบุ ฮะน่ะ สู้ มึงเบิ่งแม่ตัวตัวมึงเบิ่งซะกันมือน่ะดำพร้อมกันกับข้าวอีดำนี่นี่นี่หายต้นขามนะห้องข้าวอีดำยังเหลืองอยู่ห้องซินน่ะเขียวแล้ว น่ะ ห้องเจดำยังเหลืองเบิ่งซะกันกับหูมึงเบิ่งแม่ตัว
เขาใส่ปุ๋ยลาย
เออ เป็นน้ำกะกับไปจักแหละ
ปุ๋ยก็เจ็ดสอบเลย
<laughs> ข้างในห้องเจดำยังเหลืองสลืออยู่น่ะนะดำมือเดียวกันนะพี่น้องนี่นี่นี่ ปากกาอยากลงน้ำแท็ก อยากลงน้ำแท็ก
ใหญ่อุ้มเมื่อใหญ่มาลูก
อาบน้ำเต้นดองๆ แท็กเอาหน่อไม้มาแต่ไหนมันวะ เอามาแต่กอกว่า เยอะจัง <laughs>
จักเบิดเนาะ
จักเบิด บอกภาษาไทยสกูอีกเลยเอ้ย แท็กเอาหน่อไม้มาแต่ไหนเยอะจังมันวะ มันโยกโป้ให้กูอีก
อยู่โก้นะแม่มาแล้วนี่แม่ฟิตกล่องด้วย
แปลหยังแปลคุ้ยน่ะ
ฟิตกล่อง มันน่ะอยู่คือเจ้าบ่เป็น มันน่ะอยู่ โมก เดินไปอีร้อยเห็ดหาบ้านมือไปด้านหน้าจะตรวจ มันอยู่คือข้าวเป็นมันเลยอยู่กันนิ้วโป้
แล้วจะเกี่ยวสิบุเรือ
ไอ้ว่าเลี้ยงงัวบ่
เออ เอาลงไปปลูกให้ลุง ใหญ่เอา
เจ้ต่วนได้ข่าวดีสิยิ้มไปเปิดบ่จักหาบ่ทันเสลยดอก มีแต่บอกบอกเกินๆซื่อๆยิ้มไปเปื่อย
นี่ไปเพิ่มได้กู นี่แค่กูว่าจะเพิ่มข่าวดีนะ
บอกแล้วก็เดาออก
ให้ดำหน้าออกที่ก่อนได้ลูกกะไร
<laughs> อันแหละฝนผ่านมาพี่น้องเอ้ย
ทำให้ดำหน้าก่อนแล้ว
เห็นบ่พี่น้องเม็ดฝนน่ะมันไปปล่อยน่ะ
ดำหน้ามันก็จักมึก
บาดแห้งบาดคอย
เนาะจกจกเจาะมากกับบ่เจาะ
กูบอกไอ้เอาทีมงานน้องชิโน่นะบอกเขาว่าเส้นไว้ เขาก็มาแล้วแหละฮะกูว่า
ครับ ไม่กล้ามึงก็เอาที่พันหนึ่ง เรียบร้อยเลยสี่คน เขาบริเปลืองกะเขาลบเองเนาะ
แมน
จ้างเอาแต่ดำเนี่ย
คอยสิเส้นไว้เป็นจักสามสี่เดือนเด้อ
มันรุ่นลกกะดีแม่ไม่ได้ไปทางที่กับว่าเอาถูก ทางของกับลกไปยอมยอม
เลือกเอาโลดเอางามๆ มัดกะเจตวนปะ
บ่ได้ให้เลือกแล้วให้ลกเอาเบิดแล้วนี่ดอน
โอ้ยอยากกินต้มได้ใครเอ้ย <laughs> อยากกินต้มได้จักสุด
กันได้ก้านะมันเปลืองน้ำก้า กันเฮา
เฮ้ยคือดำหน้าไว้เธอสู้อันหมวกแดงๆนะบ่บักกอด
บ่กอดยังวะ
อืมพี่น้องเอ้ย
มันเปลืองน้ำก้าคันเฮาได้ก้าสองร้อยมันก็ห้าร้อยบาทเลย
ร้านทรายยายจอย นี่นะมันดำหน้าไว้เลยเด้อตวน
มันเปลืองก้า
จุบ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 
บ่กอดมันดำนาไว้
อืม ลูกชาย ลูกลูกชายเอื้อยแม่เบาดาว
คันเฮาได้ก้านะจ้างเอามันก็บ่เปลือง บ่พอกูลกใส่แป๊บเดียวกูลกกะ อย่างเงี้ย
ประมาณสามร้อยเบิดบังว่ะ
ความเลาะเรือแล้วกะ เนาะมันก็เรือแล้ววะมากะผู้ มันเป็นมากะผู้อื่น มึงก็เบิ่งตัวมากะนะคิดหมัดยังงอบ่อยาก
เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้าให้ลงไปละเอากะน้ำข้าวก่อน อืม อุ้ย
สองร้อยปลายนะสองร้อย
เอากล่องไปเก็บก่อนท่านผู้ชม พอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี